ครับสวัสดีนะครับ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับผม <coughs> ครับวันนี้นะครับที่พักของศรีนวลก็โอ้โหนะครับผมดู หญ้านะครับผม เต็มเลยนะครับผมอ่าตรงนี้ก็อยู่ตามลำห้วยนะฮะ ลำห้วยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับผม สะพาน หญ้านี่เต็มเลยนะครับผม วันนี้ อุดมสมบูรณ์นะฮะ ไม่จำเมื่อคืนก็พอดี <laughs> เมื่อคืนนี้ หญ้าอาจจะไม่ใช่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะฮะพอดีได้มาช่วงกลางวันนะครับผม ได้เล่นน้ำเล่นโคลนนะครับแล้วก็มี หญ้าที่อุดมสมบูรณ์นะครับผมวันนี้ ถูกใจศรีนวลเลยนะดูนะครับยืนแบบกินแบบ ไม่ขยับไปไหนเลยนะครับผมอ่า นี่นะครับที่พักของเราวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะตั้งแต่ที่มา <laughs> หญ้า ที่กินอยู่ก็ เขาเรียกหญ้าอะไรเนาะนะครับแม่แม่ไม่รู้ว่าผมจะเรียกถูกหรือเปล่านะครับเป็นหญ้าแซงหรือเปล่า นะครับภาษาบ้านผมเหมือนหญ้าแซงเนาะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ <coughs> อย่างนี้เขาชอบนะครับชอบขึ้นอ่อนๆอย่างนี้ก็ยิ่งชอบใหญ่เลยนะครับ ก็คล้ายๆกันครับ ที่บ้านนะครับที่บ้านก็มีนะเป็นบางที่นะครับเป็นบางที่บางกุดบางหนองนะครับก็มีหญ้าแซง ขึ้นนะครับผม แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับน้ำไหลมาจะเป็นเนินทรายนะครับเนินทรายขึ้น <coughs> ต้องลม <laughs> ถ้าอยู่ฝั่งนี้นะครับท่วมหัวนะครับหญ้า <laughs> แต่ตรงนี้เขาอยู่ที่เนินนะครับผม <coughs> นี่ ลูกก็มี ไงอร่อยไหม นี่นะครับผม กินเต็มปากเต็มคำเลยนะครับวันนี้ก็เป็น น้ำนะครับผม อยากเล่นตรงไหนก็ตอนไหนก็ลงเล่นได้เลยนะครับ นี่ที่พักของเรา ส่วนเราก็ทีมงานก็อยู่นู่นนะครับผม ต้นนี้ก็กินนะครับต้น ต้นมะเดื่อนะฮะต้นนี้ก็กินนะครับแต่ตอนนี้คือเขาเรียกกินกินหญ้าแซงก่อนก็จะมีทั้ง หญ้าใบไผ่ด้วยนะครับหญ้าใบไผ่ แต่สงสัยคงจะไม่กินนะครับใบไผ่ ตอนนี้ก็เลือกกินเฉพาะยอดอ่อน <laughs> ยอดอ่อนที่ขึ้นใหม่นะ ยอดที่ขึ้นใหม่ๆนะครับผม ดมนะฮะดมหาความชื้นนะครับว่า มันชื้นไหม เดี๋ยว <laughs> อึนบ่ว่าสัน ดมหาความชื้นนะครับตรงนี้คงไม่มีนะครับเพราะว่ามันเป็นเนินทรายนะ วันนี้ที่พักของเราก็สุดยอดมากๆนะครับ ก็จะผูกได้ช่วงกลางวันนะครับเพราะว่าหลักมันไม่ค่อยใหญ่แล้วก็มันมีต้นยูคานะครับผมต้นยูคา มันก็จะดีเฉพาะช่วงกลางวันนะช่วงกลางคืนนี้ผูกไม่ได้แล้วครับผมต้นยูคานี้น่าจะพังของเขา ไม้ยูคาเขาก็สูงใหญ่ด้วยนู่นนะ มีแต่ต้นสวยๆนะครับใหญ่ๆก็ผูกได้เฉพาะช่วงกลางวันนี่แหละครับ ถ้ากลางคืนอีก มันจะเล่นต้นยูคาเขานะ <laughs> เวลาที่ได้เล่นโคลนเล่นอะไรก็จะต้องไปถูตัวนะถูตัว นะครับ <coughs> บรรยากาศก็ดีนะฮะ เมื่อคืนโอ้นะครับหญ้าน้อยไปหน่อยนะครับผม พักที่โรงเรียน พอดีเลยวันนี้ช่วงกลางวันมาเจอนะครับ ป่าหญ้าขนาดใหญ่ <laughs> กินประมาณสองชั่วโมงก็คงอิ่มแล้วนะครับเราก็พักตั้งแต่สี่โมงกว่าๆนะ ตอนนี้เราก็กินข้าวกินอะไรเสร็จก็เลยมา ถ่ายคลิปนะครับอัปเดตให้แม่ๆได้ดูได้ชมนะครับว่า วันนี้อยู่ยังไงนะกินยังไงบ้างนะครับผม <laughs> วันนี้หญ้าเยอะนะครับก็เลยอยากถ่ายให้แม่ได้ดูได้ชมบ้างนะ <laughs> นะครับผม ถ้าลงไปด้านข้างนี้ท่วมหัวเลยนะครับแม่ๆตรงฝั่งนู้นนะครับ ท่วมหัวศรีนวลเลยนะครับผม เพราะว่าที่เขาเลือกด้านบนเพราะว่ามันจะเป็นต้นอ่อนๆที่เกิดใหม่นะ <laughs> เขาเลือกกินต้นอ่อนที่เกิดใหม่นะครับผม <coughs> ครับก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผมช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ